แล้วแต่จะพูด
ดูนะคะ บรรยากาศค่ะ บรรยากาศยามเที่ยง อ่า จังหวัดเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์นะคะ บรรยากาศแบบเชียบมากค่ะ เชียบมาก พี่ชายเราก็ขยันขยัน ตากแดดใส่ปุ๋ยข้าวโพด เป็นไงคะ สุดๆไปเลยจ้า บรรยากาศ กอไผ่อ้อยหล่อย อ้อยหล่อย กอไผ่ มีหน่อบ่เนาะ มีแต่ไก่
หายไปนู่น
โคศกชาญ นอนสั่งการ <laughs> อยู่ด้านหลังนะคะ ท่านผู้ชม ผู้สนับสนุน นี่ทางหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ร้อนนิดนึง นิดนึง ก็จะมี
พอแล้ว